ตัวเล็กๆก้อนเล็กๆ 3,500 ถูกแค่ตรง 500 เพราะว่าตัวเนี้ยเขาซื้อมา 7,500 7,500 7,500
สำคัญไม่มากเอาไป1,500พอก้อนแค่เนี้ย
recheck อีกที3 2 1กูตาฝาดปะเนี่ยดูอีกทีดิซื้ออะไรมาเนี่ย ความเดิมจากตอนที่แล้วครับที่พี่นายพี่จอยทายราคากีตาร์กันมีหลายคนเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าทายราคากีตาร์กันไปแล้วพี่จอยนักดนตรีเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่กีตาร์นะเขามี Effect กีตาร์ด้วย
ใช่อยากเห็นเหมือนกัน
ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับรู้ราคากีตาร์ไปแล้วยังไม่รู้ราคา Effect เลยซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไปดูว่าเรามีกี่ชิ้นเฮ้ยมีเยอะเหมือนกันว่ะ
ก็พร้อมที่จะขายได้
อันไหนแบบไม่ได้ใช้จริงๆแหละประกาศขายนี้ไปเลย เมื่อภรรยาคุณแบบดีใจใช่ไหมเขาก็อนุญาตให้เราซื้อเพิ่มเองแหละ
ไม่มั้ง
มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยดีกว่าอันนี้ชิง Effect นี้นะครับเป็น Effect แรกๆเลยผมซื้อมาแบบ16 ปีอย่างเงี้ยได้แล้ว
มันเก่าแล้วตกรุ่นแล้วใช้งานไม่ได้แล้วพร้อมที่จะขายแล้ว
ความพิเศษของมันคือพยายามทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินความพิเศษของมันคือมันเป็น limited edition Vox 847 นะครับผมโมเดลพวกนี้ราคาไม่ได้แพงมากหรอกแต่มันจะแพงเพราะลายของมันเพราะว่าลายของมันเนี่ยจะเป็น Union Jack Limited Edition
ใครสนใจติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ
ยังไม่ขายซึ่งถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจว่า Effect กีตาร์ไว้ทำไมก็จะเป็นเหมือนว่าอุปกรณ์ที่ทำให้กีตาร์มีลูกเล่นมากขึ้นทำให้แบบมีมิติเสียงฟังแปลกขึ้นฟังดูสนุกขึ้นเดี๋ยวผมลองต่อให้ดู
กีตาร์ใครเนี่ย
อันนี้เป็นกีตาร์ของเจ้าของบ้านครับยืมเข้ามา
ไม่ใช่ว่ามาฝากเขาไว้
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเลยกีตาร์ปกติจะเสียงเป็นประมาณนี้ นี่คือเสียงกีตาร์ปกติพอร่วมกับวาล์วตัวตะกี้แล้วเสียงก็เป็นอย่างนี้ครับ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเหมาะกับเพลงพวกเพลงดิสโก้เพลงฟังก์เพลงอะไรอย่างนี้ครับสำหรับวงดนตรีที่แบบต้องการความสนุกสนาน
ซึ่งเราไม่ได้อยู่วงแบบนั้น
ลิปตาก็เล่นอย่างนั้น
อ๋อ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
แต่หลังๆไม่ค่อยเล่นดนตรีแล้วนี่นะ
ลองเดาดู เดาเล่นๆ
5,500 ทายถูกขาย
ผมซื้อวาล์ว847 ตัวนี้มานะครับ 7,000 บาทครับซึ่งมือ2อ่ะก็ยังเห็นมีคนขายอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 เงี้ยขึ้นขึ้นลงๆแล้วแต่สภาพ
คือจริงๆต่อเขาได้เหลือ 5,500 ใช่ไหมล่ะ
เป็นเพราะว่าไปซื้อหน้าร้านหรือเปล่าเขาก็เลยแบบมีค่าดำเนินการนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
เหรอ
ตัวต่อไป OCD V2 ที่ต้องระบุว่า V2 อ่ะเพราะว่า Effect เจ้านี้ผลิตมาหลายรุ่นมาก V หมายถึงเวอร์ชันอันเนี้ยพี่กวงก็แบบเหมือนทักมาบอกเฮ้ยมึง OCD V2 เนี่ยมันหายากกันนะแล้วพอดีว่าเขาไปเจอใน eBay ถามว่าเอาไหมพี่แนทพี่แนทก็บอกว่ามึงสั่งมาเลย
จัดการคนป้ายยายังไงก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่กูหรอก
มึงเลยกูจำได้อันเนี้ยส่งตรงมาจากอเมริกาซื้อมาจาก eBay ส่วนเสียงของตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบเป็นเสียงแตกเอาไว้ใช้กับเพลงร็อกอะไรอย่างงี้ก็ได้เพลงป๊อปก็ได้
ซึ่งลิปตาไม่ล็อกเลย
มันจะมีบางเพลงที่มันต้องมีความร็อกนิดนึง
อ่ะก่อนจะพิจารณาขอฟัง
และตัวนี้เขาชอบมากเพราะว่ามันปรับได้ตั้งแต่แบบแตกน้อยๆจนแตกเยอะๆแตกเยอะๆครับ นะจะเบาก็ได้จะร็อกหนักๆก็ได้พี่จอยคิดว่าเท่าไหร่
ถ้าตัวเล็กๆก้อนเล็กๆก็สัก 3,500
ตัวเล็กๆก้อนเล็กๆ 3,500 ถูกแค่ตรง500เพราะว่าตัวเนี้ยเขาซื้อมา 7,500 7,500 7,500 ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าราคาเท่ากันแต่ตัวตะกี้แต่อย่างที่บอกว่ามันใช้ได้กว้างจริงๆเสียงมันดีผมการันตีเลยว่าใครที่แบบเป็นนักดนตรีมาเห็นก็รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้ดีช่วยกันพิมพ์นะว่าดีเผื่อมีคนมาพิมพ์แบบโอ้ยไม่ดีหรอกพี่ขายผมต่อเถอะ 3,000
ไม่เป็นไรค่ะใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ
ตัวต่อไป Xotic EP Booster Booster คือการแบบขยายสัญญาณเสียงดังประมาณขนาดนี้เบอร์ 7 แต่พอเหยียบปุ๊บเราสามารถปรับให้ได้ว่าจะเป็นเบอร์ 8 เบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 เพื่อเอาไว้แบบเวลาเราเล่นท่อนที่แบบโซโล่หรือท่อนที่เราอยากให้เสียงเราเด่นขึ้นหน้าที่มันมีแค่นี้เลย
ซึ่งวันนี้ตั้งใจจะมาขายตัวนี้แหละ อะไรอาวร สำคัญไม่มากเอาไป 1,500 พอก้อนแค่เนี้ย
Recheck อีกที3 2 1กูตาฝาดปะเนี่ยดูอีกทีดิซื้ออะไรมาเนี่ย EP Booster ตัวนี้นะครับราคาที่ขายอยู่ปัจจุบัน 4,500 บาท 4,500 บาท 4,500 บาท กูซื้อมาได้ไงวะตอนนั้นนะที่ซื้อมาเพราะว่าความที่อยากลองด้วยเราเป็นแฟนของ Effect เจ้านี้แล้วก็ลองซื้อมาดูว่าแบบทำให้สัญญาณเราอิ่มขึ้นจริงไหม
แล้วอิ่มไหมล่ะทุกวันเนี้ย
ไม่มีข้าวแดกเลยนะ ตัวต่อมาครับเป็น Effect ที่ผมชื่นชอบมากๆเป็นการส่วนตัวตัวนี้พี่นัทเคยซื้อมาแล้วใช้จนพังแล้วก็ยังหาตัวไหนที่ถูกใจเท่าตัวนี้ไม่ได้พี่นัทก็เลยซื้อมาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้เอาไปซ่อมหรอซื้อใหม่
ใช้จนพังอ่ะพังซ่อมแล้วก็พังอีกก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรซื้อใหม่เลยตัวนี้ก็คือ Line 6 M5 นะครับผม Stompbox Modeler จะมีหลากหลายเสียงมากเลยมีเสียงแตกอย่างตะเกียมีเสียงสะท้อนเสียง delay
งั้นถ้ามีตัวนี้แล้วตัวนั้นก็ไม่ต้องมีแล้ว
ด้วยความที่ว่ามันจำลองเนี่ยมันจำลองได้ทีละตัวเผื่อว่าวันนึงเราแบบเราอยากได้เสียงแบบ flanger ตัวนี้ก็เป็นได้จะได้เสียงแบบเครื่องบินฟูฟูอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นได้ไม่ใช่ทุกเพลงไงที่ต้องใช้เสียงแบบนี้อาจจะมีแค่เพลงเดียวแล้วจะซื้อแบบไอ้แบบนั้นอะมาหนึ่งก้อนเพื่อเพลงเดียวผมว่ามันก็บางทีก็ดูสิ้นเปลืองไปใช้ตัวนี้ปุ๊บคุ้มหมดทุกอย่างมีทั้ง tuner มีอะไรหมดเลยอันนี้เป็นการจำลองเสียงของ synthesizer
มีเพลงไหนที่เล่นอะไรแบบนี้เหรอ
ไม่มีแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะใช้อะแล้วตัวนี้เราก็มีตัวนี้ไงแต่มันไม่ได้มีแค่เสียงเดียวครับอันนี้เป็นเสียง delay ครับ ฮะจะเป็นเสียงแบบวิ่ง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 ตามมา
ซึ่งก็ไม่ได้ใช้หรอก
อันนี้ใช้จริงจังเลยอันนี้เป็น tremolo นะมันจะมีความสั่นๆที่ปลายเสียงซึ่งก้อนนี้ก้อนเดียวทำได้ทุกอย่างตั้งสายก็ได้ความสามารถขนาดนี้
ให้ราคา 18,000 บาท
โอ้โหตัวนี้ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นจ้ะอันนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 5,900 บาท
เอ้า
พี่ได้ถึงได้แบบพังแล้วก็ซื้อใหม่เพราะว่ามันแบบมันใช้ได้จริง
โอเคก้อนนี้ถือว่าคุ้มค่าให้อยู่ต่อได้
ใช่ นี่คือ Effect หนึ่งตัวที่ผมเชื่อว่าเวลานี้หลายๆคนก็กำลังตามหาอยู่เพราะเขาไม่ผลิตแล้ว
ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ
เดี๋ยวดิฟังคุณสมบัติมันก่อนอันนี้ก็จะเหมือนกับตัว OCD แหละแต่ว่ามันจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไม่เหมือนกันปุ่มนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มเสียงแตกปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม boost เพื่อเพิ่มสัญญาณคล้ายๆตัวนี้อันหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้แล้ว
นั่นสินะ อันนี้เอาไว้ boost เสียง clean อันนี้เอาไว้ boost เสียงแตกอยากฟังไหม
เนี่ย
นะเสียงดีเอา boost เอาลอง boost เหรอ มันก็จะมีความแบบแผดมากขึ้น
ซึ่งก็ไม่เห็นเล่นกับวงไหนที่แผดเผิดอะไรเลย
เธอไม่เข้าใจอ่ะเวลาแบบวัยรุ่นเขาก็ต้องเล่นเพลงร็อกกันไง <laughs> คิดว่าความ limited นี้เท่าไหร่ครับ
7,500
อันนี้ซื้อมาจากเพื่อนที่มาจากอเมริกาเหมือนกันซื้อมา 9,000
แพงไปละ
แต่นี่ไม่มีขายแล้วนะคือตะเกียบไปดูใน eBay ไม่มีใครขายเลย
เพราะไม่ขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อไง
มันขายไปหมดแล้วแล้วทุกคนก็แบบหวงมากไม่ยอมปล่อยกันต่างหากพี่กวงยังดูอึ้งเลยว่ะ
คืออึ้งว่ามึงซื้อมาได้ยังไงก็เหมือน OCD นี่
เวลาใช้จริงเนี่ยไม่มีเวลามาปรับหรอกว่าไอ้เพลงนี้ไม่ปรับ gain เท่านี้เพลงนี้ปรับ gain เท่านี้ไม่ได้หรอกมันต้องแบบพร้อมใช้มึงต้องช่วยกูสิ <laughs> มึงต้องอยู่ฝั่งฉันสิ
ถามจริงมีกี่ตัวเนี่ย
มีอีกเยอะเลยอ่ะ <laughs> อันนี้คือแจนเรแจนเรก็เหมือนกับตัวตะกี้แหละเสียงแตกแต่มันจะมี character อีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกันเหมือนคนพูดจากระโชกฮากสามแบบโทนเสียงไม่เหมือนกันซึ่งตัวนี้เนี่ยได้มาจากญี่ปุ่นตัวนี้เขาเป็นคนซื้อที่ญี่ปุ่นเลยนะเพราะว่ามีเพื่อนฝากซื้อ
เพื่อนฝากซื้อแล้วทำไมอยู่ที่ตัวเองล่ะ
ทีนี้พอกลับมาถึงไทยใช่ป่ะ
แต่ไม่ตอบด้วยอะ
กำลังจะเล่าไงคือพอมาถึงที่ไทยปุ๊บก็เอาไปส่งเพื่อนเพื่อนใช้ประมาณแบบเดือน2เดือนบอกกูไม่ได้ใช้แล้วขายด้วยความที่เราเป็นคนไปหิ้วมาเองแล้วก็รู้ว่าสภาพมันดีเสมือนมือหนึ่งเลยแล้วมันก็ลดราคาจากตรงนั้นอีกเราก็เลยซื้อมาเพื่อนคนนั้นมีชื่อว่ากวง
อ้าวเฮ้ย
คุยแล้วเหรอ
มึงจำไม่ได้ว่ามึงซื้อ
จำไม่ได้ <laughs> จำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดไม่ผิดแน่นอนเพราะไม่งั้นไม่มีทางที่กูจะซื้อมาลองเสียงดู คิดอยู่ใช่ไหมว่าเสียงมันเหมือนกันหมดเลย <laughs> ไม่เหมือนจริงๆมันไม่เหมือนมีความแตกแบบเหมือนเป็น funky มากกว่าเนาะ
ทำได้แค่นี้มีอะไรอีกไหม
แค่นี้จ้ะ
ถ้าเป็นสิ่งของที่พี่กวงซื้อเนี่ยมันต้องไม่ถูก
<laughs> จริงๆอันตัวนี้ผลิตจากญี่ปุ่นถ้าซื้อจากอเมริกาพวกนี้จะแพงแต่พอดีวันนั้นเราไปซื้อญี่ปุ่นไง
6,500ถูกไปเหรอถูกไปเหรอ
ไป
8,500
เพราะราคาที่ซื้อมานะครับมือหนึ่ง 12,000 ครับ
แพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงถามตัวมึงเองก่อนเอาจริงเนี่ย Effect ก้อนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ซื้อนะแต่พอดี
มีแต่พี่กวงเท่านั้นแหละ
มีพี่กวงซื้อมาแล้วพอพี่กวงใช้แบบไม่กี่เดือนอะแล้วแกก็บอกขายต่อจาก 12,000 ขาย 11,000 แล้วบอกเฮ้ยเอามาก่อนเผื่อถ้าเราไม่ชอบขายทิ้งก็ได้
กวงสนใจซื้อกลับไปไหม
ไม่ได้เล่นละ
พอนะมึง
อ่ะเทียบกับไม่ใส่
เฮ้ยไม่มีดีกว่าเยอะ
แต่ตัวนี้มีแววอาจจะปล่อยก็ได้แต่พอรู้ว่าเขาไม่ผลิตแล้วคำว่า limited นะไม่ผลิตแล้วนะสองคำนี้อันตรายมากฟังปุ๊บแล้วแบบจะขายดีไหมวะไม่มีแล้วนะอันนี้พี่โกงเช็คอยู่ใช่ไหมว่ามันไม่ขายแล้วจริงปะ
ใช่อยากรู้เหมือนกันอุ้ยเขาขายกัน 7-8 พันแล้วเขาขายกัน 7-8 พันแล้ว
เอาโทรศัพท์มาดูเดี๋ยวนี้ eBay ของใหม่ขายที่ 18,000 ตอนนี้เฮ้ยอันนี้คุ้มเก็บไปก่อน ตัวนี้เป็นตัวที่ตั้งใจจะขายจริงๆแต่ยังขายไม่ออกเพราะมีเพื่อนหลอกขายมา
คนนั้นคือ
กวง
ฮะ มึงจำผิดหรือเปล่า
มึงเลย
ไม่คุ้นเลย
คือวันนั้นมาแบบบ้านกวงแล้วกวงเหมือนแบบจะถ่ายรูปขายของอ่ะเราเห็นตัวนี้เฮ้ยมึงขายเหรอเฮ้ยเอามาก่อนตัวนี้คือ Wampler Spring Reverb นะครับจริงๆแล้วเสียงมันเพราะมากแต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยคิดว่าคงต้องถึงเวลาที่ต้องไป
งานอยากขายนี้เราก็ต้องขายให้คนดูว่ามันเสียงดียังไง
เสียง Reverb เนี่ยจะเป็นเสียงก้องเหมือนกับว่าพอเราพูดไปแล้วมีเสียงก้องว่องว่องว่องเหมือนเวลาเราอยู่ห้องแคบๆอ่ะตัวนี้ก็จะจำลองเสียงแบบนั้น วังวังวังมันจะเพราะขึ้นซึ่งตัวนี้เพราะเลยเพียงแต่ว่าพี่แนทไม่ได้ใช้
ตัวดีๆอย่างเงี้ยจะขายเนาะ
เก็บไว้ก็ได้
อะไร
เสียงแค่นี้เลยพี่จอยคิดว่าราคาเท่าไหร่
4,500
พี่แนทจำได้ว่าซื้อมาจากพี่กวงประมาณ 5,000 บาท
อ้าวพี่กวงอีกแล้วเหรอ
กูไม่เคยขายแพงขนาดนั้น
แต่สภาพมันใหม่มากเหมือนมือหนึ่งเลยทุกอย่างมันครบเอกสารครบถุงซองอะไรมีครบหมดเลยเราก็เลยโอเคกับราคา 5,000 ซึ่งตอนนี้ไปดูใน eBay น่าจะอยู่ประมาณ 3,600 ถึง 4,000
แล้วเนี่ยที่เราอยากจะขายอ่ะเราจะตั้งราคาขายเท่าไหร่
เคยตั้ง 4,000 แล้วขายไม่ออกแต่ด้วยความ
สภาพคือดีนะ
ใช่สภาพดีแล้วก็ด้วยความที่ยังชอบอยู่เราก็เลยยังไม่ลดราคาแต่ถ้าวันหนึ่งเดือดเนื้อร้อนเงินก็ต้องขาย เป็นกีตาร์ Effect ที่คนไทยทำเองและพี่นัทก็ paint เองด้วยเหมือนตอนนั้นชอบแบบพวกมดดงมดแดงอะไรเงี้ยแล้วก็ paint มดแดงไปเป็น Rider V3 มันเก่ามากแล้วก็น่าจะมีหลัก10 ปีเหมือนกันคิดว่าเท่าไหร่
ตีเป็นเงินได้จริงๆของทุกคน
<laughs> เป็นงานศิลปะ
แค่เขย่ายังแบบดูดิเหมือนจะร่วง
มันเป็นเสียงถ่านอยู่ข้างใน
รอ 2,500 ราคามันตกลงเพราะพี่แนทเพนนี่แหละจริงๆ
บ้าเขาซื้อมา 2,000 เองอันนี้มาโชว์เฉยๆแหละว่าเมื่อก่อนยังมีงานศิลปะอยู่บ้าง
มันใช้งานไม่ได้แล้วเหรอ
น่าจะพังแล้วอะที่ใครรับซ่อม Effect นะครับบอกด้วยนะฮะเผื่อจะเอาตัวนี้ไปซ่อมเล่นๆและมาถึง Effect กีตาร์ที่พี่แนทใช้งานจริงบ้าง
หน้าตาเหมือนตัวนู้นเลย
นะครับ
Stompbox อะไรเนี่ยมีซ้ำทำไม
เหมือน นั่นสินะคือตัว Line 6ตัวนั้นอ่ะมันสามารถแทนได้ครั้งละ1เสียงแต่ตัวนี้สามารถแทนได้ครั้งละหลายๆเสียงพร้อมกันหลังๆก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวใช้เอาไปซ้อมเอาไปต่างจังหวัดเพราะว่าด้วยความที่ขนาดมันเล็กพกไปไหนก็สะดวก
ยี่ห้อเดียวกันไหม
ยี่ห้อเดียวกัน
รุ่นใหม่กว่า
รุ่นใหม่กว่า
งั้นตัวนี้ก็ต้องแพงขึ้น
ใช่แพงขึ้น
8,500
Line 6 HX Stomp นะครับตัวนี้ที่ร้านขายอยู่ที่ 23,900 บาทครับ
แพงอะไรขนาดนี้
แต่ว่าพอมีตัวนี้ปุ๊บจบเลยนะ
จบชีวิตไปเลยนะขอฟังเสียงมาหน่อยได้ไหมว่ามันคู่ควรกับราคา 20,000 กว่าไหม
HX Stomp ตัวนี้มันไม่ได้เลียนแบบแค่เสียง Effect มันเลียนแบบตู้แอมด้วยคือพอมันเลียนแบบตู้แอมเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ตู้แอมก็ได้เสียงก็จะประมาณนี้ เวลาคุณจะไปเวทีไหนเวทีไหนเวทีไหนคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไปเจอตู้อะไรตู้แอมอาจจะไม่เหมือนกันไงบางทีเราออกคอนเสิร์ตใช่ป่ะแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ยิงเข้าไปปุ๊บเสียงจะเหมือนกันทุกที่และนอกจากเสียง clean แล้วก็ยังเสียงแตกก็ยังทำได้อ่ะ
สองเสียง
อ๋อมันทำเสียงอื่นได้อีกแต่ว่าแบบโหถ้าเราแบบสาธยายมันคงแบบใช้เวลาในคลิปเป็นชั่วโมงเลยใช้งานสะดวกตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักดี ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะพี่จอยนั่นคือ Helix ยี่ห้อเดิมเลย Line 6ตัวนี้ก็จะเหมือนกับไอตัวเล็กเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็มีปุ่มเยอะขึ้นและนี่ก็เป็นตัว Effect หลักที่พี่นัทใช้งานอยู่ทุกวัน
มีเหมือนกันแล้วซื้อซ้ำกันทำไม
อันนี้มันอันใหญ่
ก็ซื้ออันเล็กก็พอแล้วซื้ออันใหญ่ทำไม
ตอนแรกซื้ออันใหญ่ก่อนแล้วสักพักมันออกตัวเล็กแล้วเราก็แบบพอแบกตัวใหญ่พอแบกตัวใหญ่ทุกงานขึ้นชั้น4ชั้น5เหนื่อยว่ะเฮ้ยมีตัวเล็กออกซื้อตัวเล็กด้วยแล้วกัน
ทำไมใช้คำว่าด้วยละกันทำไมไม่แบบซื้อตัวเล็กขายตัวใหญ่ละกัน
คือตัวเล็กมันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่แต่ว่าตัวนี้มันจะแบบใช้งานได้ full option มากๆ
งั้นขายตัวเล็กละกันในเมื่อตัวใหญ่ก็ full option อยู่แล้ว
แต่เวลาไปซ้อมเนี่ยขึ้นชั้น4เลยนะแบกเครื่องดนตรีชั้น4ชั้น5 นับง่ายๆเลยตัวนี้มี3ปุ่มตัวนี้มี12ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่พี่แนทใช้ประจำพี่จอยคิดว่าราคาเท่าไหร่นี่ดีไซน์ดีนะผมชอบสวยมากเลยพี่แนทบอกได้แค่ว่าตอนที่พี่แนทจะซื้อตัวนี้พี่แนทคิดนานมาก
25,000
เดี๋ยวอันนี้ 24,000 ตัวนี้ 25,000 เองเหรอ
เองเหรอ
หมายถึงว่านี่ไงตัวนี้ก็ 24,000 ใช่ป่ะตัวนี้ก็น่าจะสูงกว่าหน่อยนึง
ตัวนี้ก็น่าจะหลัก
35,000
ตัวนี้แบบประมาณ 24,000 ใช่ไหมคิดว่าตัวนี้จะสักเท่าไหร่
ก็เมื่อกี้ทาย25,000ก็ไม่ใช่ก็เป็น35,000
ให้ทายที
แพงกว่านั้นอีกเหรอ
แพงกว่านั้น
65,000
ตัวนี้นะครับราคาขาย Helix นะครับเวอร์ชันฟลอร์นะครับอยู่ที่ 57,900 57,900 57,900
ไม่น่ามีอยู่ช่วงนึงกินแต่กะเพราจริงๆด้วย
นี่ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆของพี่แนท
ใช้คำว่าคร่าวๆเองเหรอ
มันจะมีพวกตู้แอมนิดหน่อยพวกเครื่องทำเพลงอะไรนิดหน่อยพอเถอะให้รู้แค่นี้ดีกว่า <laughs> แค่นี้ก็จะแย่แล้วและ Effect ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากของพี่โกงทั้งนั้นแหละ
ใช่สิขายเก่งนี่คนนี้ก็เชื่อคนง่ายนี่
กีตาร์ตัวนี้มันก็โอเคนะกวงอันนี้ของอะไรอ่ะ
ของมึงไง
ไม่ใช่ <laughs> เป็นของญี่ปุ่นมีหน้าอันนี้เป็น
ของญี่ปุ่น
Fender Japan ใช่ป่ะ
ใช่แต่เป็นรุ่นแบบเขาทำแบบ custom ขึ้นมานิดนึง
เพราะมันแปลกมันสวยดีเขาคิดออกแล้วทายราคากีตาร์มันดีกว่า
ดี
อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าปกติอ่ะพี่กวงอ่ะชอบมีของดีๆแล้วเก็บเอาไว้ทำตัว low profile ไง
นี่โลแล้วเหรอ
low นี่ low มากถ้ากูทายถูกมึงขายกู
ตัวเป็นแสนเราจะซื้อเขาเหรอ
เออว่ะ เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อนเผื่อถ้าชอบเผื่อ
ได้
เราตัดจบคลิปนี้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปทายราคากีตาร์พี่กวงกันเดี๋ยวคราวนี้ผมทายด้วยอยากรู้เหมือนกันว่าพี่กวงมันมีอะไรบ้างโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่แนทตัดจบก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ
ขายให้หมดเลย
ยังไม่เอา